อันเนี้ยต่อไปอยากรู้มากเลยน้องมิกสมมติลูกค้าซื้อรถไปอย่างเงี้ย บี วาย ดี อ่ะ
ครับผม
ต้องขับไปกี่หมื่นโลอ่ะถึงจะวิ่งเข้าศูนย์อ่ะ
อ่าอ่าจริงๆแล้วรถไฟฟ้านะครับการ maintenance ต่ำครับพี่บอล
อ่ะฮะ
รอบแรกจะอยู่ที่ ห้าพัน โล เป็นเหมือนการ
อ๋อก็คือเอารถมาเช็คเบื้องต้นก่อนอ่ะฮะอ่ะฮะ
run-in ของรถแค่นั้น ใช่ ใช่ครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทุก สองหมื่น โล สี่หมื่น โล หกหมื่นโล
อ่ะฮะ
แปดหมื่น โลครับผม
โห
ทุกสองหมื่น
ทุกสองหมื่นเลยนะเพื่อนต่างกับรถน้ำมันเลยนะเนี่ย
ใช่ แล้วก็ฟรี
ครับผม
maintenance ให้ถึง แปด ปีหรือแสนหกหมื่นโลด้วย
อ่าครับผม เวลาอันนี้พี่พี่อยากรู้นะถามเป็นข้อมูลสมมติเอารถเข้ามา maintenance อ่ะสองหมื่นโลแรกอ่ะเปลี่ยนอะไรบ้างอ่ะ
ครับผม อ่าเขาจะดูในเรื่องของพวกไส้กรองแอร์ไส้กรองอากาศครับผม
อ๋อคือหลักๆมันมีแค่นั้นเนาะ
ใช่แล้วก็เช็คระดับของเหลว
หลักๆมีแค่นั้น อ่าฮะ
แต่จริงๆเอ่ออย่าง สองหมื่น โลแรกเนี่ยยังไม่ได้มีของเหลวอะไรต้องเปลี่ยนนะครับ แต่เขาจะดูว่าเอ่อมีตรงไหนแบบว่าที่มันต่ำกว่ามาตรฐานไหมเขาก็จะเติมให้ครับผม
อ่าครับผม อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อครับผมก็คือซื้อรถไปเข้ามา service พี่ไม่ต้องเสียตังค์ถูกปะ
ไม่ต้องเสียสักบาทเลยครับ
ไม่ต้องเสียสักบาทเลยโอ้โหสำหรับใครแบบสนใจนะทุกคน มันสามารถล็อกความเร็วได้ป่ะน้องมิก
อ่าล็อกความเร็วล็อกได้ครับผม
ล็อกได้ใช่ไหม
ล็อกได้
ณตอนเนี้ยถ้าเกิดจองตัว performance อะรอรถนานไหมน้องมิก
อ่าโดยประมาณ สิบถึงสิบห้า วันครับพี่บอลไม่นานครับ
สิบถึงสิบห้าวันก็ถือว่าไวมากๆนะทุกคน
ใช่ ใช่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไป test drive เจ้า byd Seal ตัว Performance นั้นเพื่อนคันนี้บอกก่อนนะว่าศูนย์ถึงร้อย สามจุดแปด วิเท่านั้น ก่อนที่เราจะไป test รถเดี๋ยวเราไปหาน้องมิกเช่นเคย น้องมิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอล
วันนี้ขออนุญาตมา test byd Seal Performance หน่อยนะน้องมิก
ยินดีครับผม
ครับผมก่อนที่พี่จะไป test คันนี้ถามนิดนึงตัว Performance คันนี้มันมีความพิเศษยังไงกว่าตัวอื่น
อืมความพิเศษของตัว performance เลยหนึ่งก็คือเรื่องแรงม้าแรงบิดที่มากนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ว่าแรงม้าแรงบิดมากเนี่ยรุ่น
อ่าครับผม
performance ก็จะมาพร้อมกับระบบ iTag ครับ
อ่าฮะ
ที่มีกล่าวไปในคลิปที่แล้วเนาะ
อ่าครับ
ระบบ iTag เนี่ยจะเป็นระบบที่ เอ่อควบคุม
อ่าฮะ
การปรับแรงบิดอัจฉริยะนะครับของเฉพาะของ บี วาย ดี เลยเนื่องจากว่ารถคันนี้
อ๋อ
แรงบิดมากนะครับระบบเนี้ยเขาก็จะช่วยในเอ่อเรื่องของว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอ่อมีการ
อ่าครับ
kick down ต้องการเรียกพละกำลังมากเนี่ยครับเขาจะเอ่อช่วยใช้มอเตอร์คู่หน้าคู่หลังนะครับให้มันเป็นประโยชน์ปรับแรงบิดให้มันเหมาะสมกับการเหยียบการขับของเราครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ อ่าครับ iTag นี้ตัวพรีเมียมมีไหม
ไม่มีครับมีเฉพาะ performance
อ๋อไม่มีมีเฉพาะตัว performance เท่านั้น
ใช่ครับผม
อ๋อคือเราสามารถเปิดปิดได้เลยปะ
อ่าเปิดปิดได้ครับผม
อ๋อมันต่างกันไหมถ้าปิดแล้วถ้าเปิด
อ่าถ้าปิดแล้วถ้าเปิดถ้าเปิดเนี่ยเอ่อมันจะมีความเหมือนว่าถ้าเกิดว่าเรา kick down ไปเนี่ย
อ่าฮะ
รถจะไม่ไม่มีอาการเสียอาการครับ
อ๋อลมเหมือนปิด traction control
ประมาณนั้นใช่ครับผมแล้วก็อันเนี้ยเขาจะช่วยเรื่องของการเอ่อควบคุมเกี่ยวกับโช้คคู่หน้าคู่หลังด้วย
อ๋อ อ่าครับผมครับผม
เนื่องจากว่าตัว performance เนี่ยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือโช้คอัพเนี่ยไม่เหมือนตัว
อ่าฮะ
Premium กับ Dynamic ครับ
อ๋อ
ตัวโช้คอัพเขาเนี่ยจะปรับความนุ่มความแข็งตามความเร็วของรถโดยอัตโนมัติครับผม
อืมก็จะแตกต่างกับตัวพรีเมียมเลย
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าอันนี้ก็แนะนำว่าให้เปิดถูกไหมให้เปิดไว้
ให้เปิดไว้ใช่ครับ
แต่ว่าพวกโหมดฟังก์ชันการขับขี่ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนที่น้องมิกเคยอธิบายไปคลิปที่แล้วถูกไหม
ใช่ครับเหมือนกัน
ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวก cruise control ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าครับผมตรงนี้ก็สามารถ flip จอได้ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบอ่า รับสายบลูทูธอะไรพวกนี้เปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงอะไรพวกนี้ถูกไหมน้องมิก
ใช่ครับผม
ไฟเลี้ยวอยู่ขวาเนาะ
ใช่ครับ
ไฟเลี้ยวอยู่ขวาและนอกนั้นมีอะไรเหมือนกันอีกไหมตัวพรีเมียมกับตัวอ่า performance อะไรพวกเนี้ย
จริงๆ อย่างที่มิกแจ้งไปก็คือว่าระบบความปลอดภัยให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยครับผมพวกถุงลมระบบ
อ่าฮะ อ่าครับผม
blind spot ระบบเตือนกันชนด้านหน้าเตือนกันชนด้านหลังเบรกให้อัตโนมัติมีมาให้ตั้งแต่รุ่น
อ่าครับ อ่าครับ
Dynamic เลยครับผม
อ่าครับผม
ในรุ่นนี้ก็มีเช่นกันตัว Performance
อื มคันนี้ขับสี่ไหม
ขับสี่เลยครับ
ขับสี่เนาะ
ใช่แต่ว่า
ถ้าเกิดเป็นพรีเมียมอ่ะ
อ่าถ้าพรีเมียมจะเป็นขับเคลื่อนเอ่อล้อหลังครับ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อเลย
คู่หลัง ใช่ครับแต่ว่าเอ่อรุ่น
โอเค
Performance เนี่ยเขาจะไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลาครับผมพี่บอลเขา
อ๋อ
จะเป็นหลักๆเนี่ยจะใช้มอเตอร์คู่หลังแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเรียกพละกำลังรถ
อ่ะฮะ
นะครับคลิกดาวน์ลงไปมอเตอร์คู่หน้าจะเข้ามาทำงานด้วย
อ๋อโอเคแต่ว่าไม่ได้แบบขับสี่ตลอดเวลา
ใช่ครับผม
โอเคโอเคได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันนิดนึงแล้วกันนั้นเพื่อนอ่ะ อันนี้มันขับยากไหมน้องมิกถามนิดนึง <laughs> สำหรับคนที่ไม่เคยขับรถไฟฟ้ามาก่อน
ไม่ยาก ง่ายครับพี่บอล
อ่ะฮะ
อันเนี้ยจะใกล้เคียงกับรถน้ำมันเลยเพียงแค่ว่าแรงกว่าแล้วก็หนึบกว่าครับผม
อ่าครับ อ่าครับ อ่าครับผมก็เหยียบเบรกแล้วก็วิธีเข้าเกียร์ก็ดันลงมาเนาะถูกป่ะดันลงมาก็คือเป็นเกียร์
ใช่
D แล้ว
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้คือมันสามารถไปได้แล้วแล้วอย่างสมมติพี่ถามนิดนึงสมมติพี่จะจอดเงี้ยจะดึงเบรกมือทำไงอะ
จริงๆอ่าของเราเนี่ยพอกดเกียร์ P ปุ๊บครับพี่บอลเบรกมือจะติดขึ้นมาให้เองอัตโนมัติเลยครับผม
อ๋อคือไม่ต้องไปดึงเบรกมือไฟฟ้าอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็คือเหยียบเบรกปุ๊บแล้วก็กดตัว P อย่างเดียวเลย
ใช่ครับผม
อ๋อเอ้ยก็ง่ายดีนะเนี่ยทุกคนก็คือถ้าเกิดเราจะไปเราก็เหยียบเบรกแล้วก็ผลักลงแค่เนี้ยแล้วก็ไปได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดจะถอยหลังก็ดัน R มาเนี่ยเขาก็จะโชว์กล้องนี้บอกเลยว่าผมชอบตรงที่กล้องเขาชัดมากอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปลองขับกันนิดนึงนะ
ใช่ครับ ดันขึ้น
ว่าจะขับมันแค่ไหนอันนี้ถามนิดนึงดิน้องมิกถ้าจะเปลี่ยนโหมดกดตรงไหนเอ่ย
อ่าตรงนี้ครับผมพี่บอลสามารถเลื่อนได้เลย
อ๋อตรงนี้
มีสามโหมดครับมี
อ๋อ
Eco Normal แล้วก็ Sport ครับผม
อ๋อตอนนี้ผมอยู่สปอร์ตพอกดสปอร์ตปุ๊บหน้าจอตรงเนี้ยเรือนไมล์เขาจะเป็นสีแดงแล้วก็จะมี Head Up Display บอกใช่ป่ะน้องมิก
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคอันนี้พี่ต้องกลับรถตรงไหน
อ่ากับรถใต้สะพานนี้เลยครับ
ใต้สะพานโอเค มันแบบมันไปแบบ ไปเลยอะทุกคนเออขับดีมากเลยอะ อันนี้พี่อยากรู้ว่านะตอนเนี้ยถ้าเกิดจองตัว performance อะรอรถนานไหมน้องมิก
อ่าโดยประมาณ สิบถึงสิบห้า วันครับพี่บอลไม่นานครับ
สิบถึงสิบห้าวันก็ถือว่าไวมากๆนะทุกคน
ใช่ ใช่
แล้วสีตอนนี้มีสีอะไรให้เลือกบ้างอะ
ถ้าเกิดว่าตัว performance เนี่ยจะมีสีสีครับมีสีขาวสีดำสีเทาแล้วก็สีฟ้าครับ
อ่ะฮะ อ่าครับอ่าครับ อ่าครับผม
ซึ่งสีพิเศษก็คือสีฟ้าที่จะมีเฉพาะในรุ่น performance ครับ
อ่าฮะสีฟ้าต้องรอรถนานไหม
ไม่นานเหมือนกันครับผม
ไม่นานเหมือนกัน เออทุกคนขับดีอะ พวงมาลัยเขาจะแบบออกหน่วงๆนิดนึงนะชอบชอบชอบไม่ได้ไม่ได้ดูแบบเบาเกินไปนะ เออขับง่ายอะ เออมันมันดึงไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
มันดึงไปเลยอ่ะ
เหมือนวาร์ปเลยครับพี่บอล
เออเร็วมากอันนี้พี่อยากรู้ว่าเบรกต่างกันไหมตัว performance กับตัว premium แล้วก็ตัวเริ่มต้น
อ่าเบรกถ้าเกิดว่าในตัวพรีเมียมกับ Performance นะครับ
นะครับ
ตัว ดิสเบรกอ่าจานเบรก คู่หน้าครับ
อ่าฮะ
จะมีเจาะรูระบายความร้อนให้ด้วย
อ๋อ
แต่จริงๆดิสเบรกมีทั้ง สี่ ล้อเลยตั้งแต่รุ่น Dynamic ครับผม
อ่าครับผม อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว performance อ่ะตัวจานเบรกเขาอาจจะ
เจาะรูทั้งทั้ง Performance แล้วก็พรีเมียมด้วยครับ
เจาะรูระบายความร้อนให้ อ๋อพรีเมียมก็ให้ให้มาแบบนี้เลยอ๋อโอเคโอเคแล้วอย่างราคาลืมถามเลยราคาตัว
พรีเมียมก็ให้ครับ
performance นี้ราคาเท่าไหร่น้องมิก
อ่าหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่าครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหม
อ่าของเรานะตอนนี้ก็คือว่าดอกเบี้ยต่ำสุด หนึ่งจุดแปดแปดครับพี่บอลเงื่อนไขก็คือดาวน์
หนึ่งจุดแปดแปด
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมผ่อน
อ่าฮะ
สี่สิบแปด งวดหรือ สี่ ปี
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก็จริงๆของเราให้มาครบเลยประกันภัยชั้นหนึ่งก็ให้
อ่าครับ อ่าครับผม
นะครับผมแล้วก็พวกรับประกันตัวรถรับประกันแบตเตอรี่ครับแปด
อ่าครับ
ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น โลด้วย
อือฮึ
แล้วก็มีฟรี maintenance ให้ด้วยนะครับ
ฟรี maintenance ให้ด้วย
แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น โลเช่นกัน
โอ้โหแปดปีนะทุกคนใช้ยาวๆ
แล้วก็มี wall charge ให้ด้วย ไปติดตั้งให้ที่บ้าน
อ๋อให้ตัวชาร์จมาด้วย
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อโอเคโอเคก็คือเพื่อนๆซื้อรถไปไม่ต้องไปแบบ หาตัวชาร์จแบบซื้อต่างหากเลยก็คือเขามีให้มาเลยนะโอ้โหดีมากเลยอะ
ใช่
อันนี้พี่อยากรู้ว่าประกัน บี วาย ดี แพงไหมต่อปีถ้าสมมุติแบบปีหน้าลูกค้าต่อเองอะ
อืมโดยประมาณนะครับพี่บอลเนื่องจากว่าตอนนี้รถมันเป็นรถรุ่นใหม่เนาะ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
อ่าทางบริษัทประกันเขาก็ยังไม่ได้มีสถิติที่เป็นตัวเลขแน่นอนแต่ว่าเอ่อคร่าวๆครับโดยประมาณก็
อ่าครับ
สามหมื่น บาทถึงสี่หมื่น
อ่าครับ
บาทครับ
อืมราคาก็ถือว่าได้อยู่นะเพื่อนในรถ
ใช่
segment แบบนี้เนาะ ครับผมเดี๋ยวให้น้องมิกอธิบายฟังก์ชันคร่าวๆหน่อยได้ไหมคันนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีก
อ่าได้ครับ
นอกจากจะแรง
อ่าแรงแล้วนะครับเอ่อขับเคลื่อนสี่ล้อมีระบบ
<laughs> อ่าฮะ อ่าครับ
iTag นะครับผมแล้วก็พวกระบบความปลอดภัยต่างๆ
อ่าครับ
อย่างที่มิกบอกก็คือมีให้ครบ
อ่าครับ อ่าฮะ
นะครับ ตรงนี้นะครับมี wireless charge ให้ สอง จุดด้วย
อ๋อมี wireless charge ให้สองจุดเลย
ชาร์จได้สอง เครื่องเลย
อ่าครับผมอ๋อเขาจะขึ้นแบบนี้เลยที่หน้าจอแบบนี้เลยทุกคน
นะครับผม ใช่ ชาร์จได้ สอง เครื่องเลยครับผม
อ่าครับผม
ใช่ แล้วก็เอ่อ รถนะครับผมเอ่อแอร์ก็เป็นอิสระนะครับแยกซ้ายขวาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ความพิเศษของตัวซีลเนี่ยแอร์เนี่ยสังเกตพี่บอลจะสังเกตได้ว่ารถจะไม่มีไม่สามารถปรับมือได้นะครับผม
อ่าครับผม อิสระซ้ายขวา อ่าฮะ อ่าก็คือไม่สามารถปรับแบบขยับได้อ่าฮะเขาจะ
ใช่
fix มาเลย
ใช่ครับผม ซึ่งวิธีการปรับเนี่ยครับพี่บอลสมมติพี่บอลจะปรับฝั่งพี่บอลเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่บอลเลือกอย่างนี้ครับ
อ๋อคือเราลากไปเลย
ลากได้เลย
<laughs> ลากไปเลย
ตามมือเราได้เลยครับผม
ครับผมเออ ฟังก์ชันนี้คือแบบโคตรเจ๋งเลยทุกคน
ใช่ครับผม
เออแต่แบบพอขับเนี่ยขึ้นประมาณร้อยผมว่ารถมันนิ่งมากเลยนะทุกคนแล้วแบบ
นิ่งมาก
เสียงลมอะไรพวกเนี้ยแทบจะไม่เข้ารถเลยนะเนี่ย อันนี้แบบสมมติพี่ขับออกเลนอย่างเงี้ยมันดึงรถเข้าให้เข้าให้ไหม
อ่าณตอนนี้ระบบเนี่ยส่วนใหญ่เวลาพาลูกค้า test drive มิกจะจะปิดไว้ให้เพราะลูกค้าหลายคนจะตกใจ
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวมิกจะลองเปิดให้ดู
อ๋อโอเคถ้าเกิดใครที่ไม่เคยขับรถที่มี option แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะตกใจกัน
อ๋ออ่าครับผมครับผม
อันนี้เดี๋ยวมิกจะ
คือผมชอบฟังก์ชันเนี้ยตรงที่สมมุติเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดอะทุกคนแล้วเวลาอย่างเช่นกลางคืนอะไรเงี้ยกลัวหลับในอะ option เนี้ยมันช่วยเราเยอะมากเลยนะสมมติเราออกเลนมันดึงให้เลยใช่ปะ
ใช่ มีเสียงเตือนให้ด้วยครับ
อ๋อมีเสียงเตือนให้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนรถมันจะค่อยๆประคองเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าครับผมเออชอบมากเลยอะทุกคนฟังก์ชันเนี้ย
มันก็จะช่วยได้เผื่อแบบว่าลูกค้าอาจจะเผลอแบบง่วงเกือบหลับใน
อ่าใช่ใช่ใช่เวลาแบบเดินทางกันไกลๆขับรถไกลๆกลางคืนอะไรเงี้ยฟังก์ชันเนี้ยคือแบบจำเป็นมากเลยอะทุกคน
ใช่
ช่วงล่างเขาจะออกนุ่มๆถูกไหมน้องมิก
ใช่ครับผมแต่ว่าพอถ้าเกิดว่าความเร็วสูงขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มปรับให้แข็งขึ้นครับ
อ่าฮะ อ๋อเขาก็จะแบบ firm ๆหน่อยให้เกาะถนนหน่อยอ๋อครับผมแล้วช่วงล่างตัวพรีเมียมต่างกันไหม
ใช่ครับ อ่าต่างกันครับเนื่องจากว่าคือตัวพรีเมียมก็เขาจะเซ็ตช่วงล่างมานุ่มเป็นปกติอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่าครับผม
ทั้งพรีเมียมทั้ง dynamic แต่
อ่าครับ
ว่าตัว performance ก็คือว่าเขาจะปรับตามความเร็วรถเราอัตโนมัติเลยครับ
อ่าครับผม อ๋อ
ด้วยเทคโนโลยีช่วงล่างเขาจะค่อนข้างฉลาดมาก
อ่าครับผมครับผม
นะครับผมพอบางทีเจอสภาพถนนที่ไม่ดีหรือบางทีเราขับด้วยความเร็วมากๆเขาก็จะปรับให้มันแข็งขึ้นครับ
อ่าครับ อ่าครับผมครับผมตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอลอง normal ให้ดูนะโหมดธรรมดาเนาะมาดูซิว่ามันจะยังไง
ครับผม
เอาจริง normal นี่ก็ก็ดึงนะทุกคนไม่ใช่ไม่ดึงนะดึงไม่ไม่ไม่แพ้กว่าตัวสปอร์ตเลยนะ แล้วถ้าเกิดเป็นตัวพรีเมียมนี้เขาให้มากี่แรงม้านะน้องมิก
อ่าตัวพรีเมียมนะครับผม
อ่ะฮะ
อ่าแรงม้าตัวพรีเมียมจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยแรงม้าครับ
ประมาณสามร้อยแรงม้าโหก็จะต่างกับคันนี้เยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คันนี้ห้าร้อยสามสิบป่ะ
ใช่ครับ
ห้าร้อยสามสิบแรงม้าโหทุกคนในราคาแบบหนึ่งล้านกว่าๆได้แรงม้าขนาดเนี้ยโหหาไม่ได้แล้วนะเอาจริง เออแต่ผมแต่โหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็ขับสนุกดีนะทุกคนไม่ได้ขับยากนะ สมมติพี่เปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยมันมีกล้องโชว์ไหม
อ่าโดยปกติอะครับกล้องของเราเนี่ยสามร้อยหกสิบเนาะเขาจะขึ้นตอนที่ความเร็วเนี่ยไม่เกินเอ่อสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ่าฮะ อ๋อแบบขับช้าๆแต่ว่าเขาก็ยังมีตัว
ใช่ครับ
blind spot บอกเนาะใช่ไหมน้องมิก
ใช่ครับผม
อ๋อโอ้โหทุกคนแบบคือจะเร่งจะแซงอะ <laughs> ทันใจอะเอาจริง โอ้โหสุดยอด แต่ว่าเวลาขับขับอย่างเงี้ยน้องมิกพี่สามารถดูกล้องรอบคันได้ไหม
ตรงนี้ ครับผม ดูได้พี่บอลโดยที่พี่บอลสามารถกดปุ่มนี้บนพวงมาลัยครับผม
อ๋อตัวนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อเขาจะบอกแบบนี้เลยทุกคนวิเจ๋งนะชอบชอบมากเลยอะ
ใช่ แล้วข้อดีคือของเราไม่ล็อกความเร็วครับผมบาง
อ่าฮะ
บางเอ่อรถบางบางรุ่นนะครับผมเขาจะล็อกความเร็ว
อ่าใช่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 รถพี่ล็อกความเร็ว
ใช่
คือขับขับอ่ะมันต้องใช้ความเร็วต่ำๆมันถึงจะกดดูกล้องได้
ใช่ครับ
เออแต่อันเนี้ยคือแบบอันเนี้ยเราขับอยู่ประมาณเจ็ดสิบนะทุกคนคือกล้องเขาก็ยังทำงานอยู่อ่ะโอ้โหแล้วกล้องเขานิ่งมากเลยอะเออเจ๋งมากเลยอะฟังก์ชันนี้ แล้วถ้าเกิดใครที่แบบไม่ชอบหน้าจอแบบนี้นะแบบแนวนอนเงี้ยเราก็สามารถ flip ให้มันเป็นตั้งอย่างงี้ก็ได้นะเพื่อน เออ แต่ขับสี่รู้สึกว่าเข้าโค้งจะดีมากเลยนะ
ใช่ครับ
เออมันแบบ มันค่อนข้างเกาะมากเลยทุกคน โห แล้วอย่างลายล้อแม็กแตกต่างไหมน้องมิก
อ่าล้อแม็กในรุ่นพรีเมียมกับ Performance ไม่ต่างกันครับผมให้ขนาดมา
อ่ะฮะ ไม่ต่างกันเหมือนกัน
สิบเก้า นิ้วนะครับผมแต่ถ้าเกิด
อ่าครับผม
Dynamic เนี่ยจะให้เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วครับผม
อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าภายในไม่ว่าจะเลือกสีอะไรก็คือเราจะได้ภายในสีแบบนี้เลยใช่ไหม
สีแบบนี้เลยใช่ครับผมแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นพรีเมียมกับ Performance เนี่ยจะได้เบาะเนี่ยเป็นหนังแท้ครับผมพี่บอล
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อโอเค
ผิวสัมผัสมันก็จะรู้สึกนุ่มกว่า
อ่าครับผมครับผม
ใช่รุ่น Dynamic ก็ได้หนังเหมือนกันแต่เพียงว่าเป็นหนังสังเคราะห์
อ่าครับผม
ใช่ครับ
อืม เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวแล้วผมจะเข้าอ่ะรถมันดึงมาทางนี้ทันทีเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เออ พูดถึงว่าแบบระบบเขาดีมากเลยนะทุกคนเวลาจะเลี้ยวอะไรก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวเนาะถ้าเกิดไม่เลี้ยวเขาก็จะประคองเข้ามาใช่ไหมเหมือนเหมือนอารมณ์แบบเราขับแล้วเหมือนแบบเราจะฉลับออกไปอย่างนี้ใช่ไหมรถเขาก็จะแบบประคองให้เราเลยเออดีมากเลยอะ
ดึง ใช่ครับ ใช่ครับ ช่วยดึงกลับ
อันเนี้ยต่อไปอยากรู้มากเลยน้องมิกสมมติลูกค้าซื้อรถไปอย่างเงี้ย บี วาย ดี อ่ะ
ครับผม
ต้องขับไปกี่หมื่นโลอ่ะถึงจะวิ่งเข้าศูนย์นะ
อ่าอ่าจริงๆแล้วรถไฟฟ้านะครับการ maintenance ต่ำครับพี่บอล
อ่ะฮะ
รอบแรกจะอยู่ที่ ห้าพัน โลเป็นเหมือนการ
อ๋อก็คือเอารถมาเช็คเบื้องต้นก่อนอ่าฮะอ่าฮะ
run-in ของรถแค่นั้น ใช่ ใช่ครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทุก สองหมื่น โล สี่หมื่น โล หกหมื่นโล
อ่าฮะ
แปดหมื่น โลครับผม
โห
ทุกสองหมื่น
ทุกสองหมื่นเลยนะเพื่อนต่างกับรถน้ำมันเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วก็ฟรี
ครับผม
maintenance ให้ถึง แปด ปีหรือแสนหกหมื่นโลด้วย
อ่าครับผม เวลาอันนี้พี่พี่อยากรู้นะถามเป็นข้อมูลสมมติเอารถเข้ามา maintenance อ่ะสองหมื่นโลแรกอ่ะเปลี่ยนอะไรบ้างอ่ะ
ครับผม อ่าเขาจะดูในเรื่องของพวกไส้กรองแอร์ไส้กรองอากาศครับผม
อ๋อคือหลักๆมันมีแค่นั้นเนาะ
ใช่แล้วก็เช็คระดับของเหลว
หลักๆมีแค่นั้น อ่าฮะ
แต่จริงๆเอ่ออย่าง สองหมื่น โลแรกเนี่ยยังไม่ได้มีของเหลวอะไรต้องเปลี่ยนนะครับแต่เขาจะดูว่าเอ่อมีตรงไหนแบบว่าที่มันต่ำกว่ามาตรฐานไหมเขาก็จะเติมให้ครับผม
อ่าครับผม อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อครับผมก็คือซื้อรถไปเข้ามา service พี่ไม่ต้องเสียตังค์ถูกปะ
ไม่ต้องเสียสักบาทเลยครับ
ไม่ต้องเสียสักบาทเลยโอ้โหสำหรับใครแบบสนใจนะทุกคน มันสามารถล็อกความเร็วได้ป่ะน้องมิก
อ่าล็อกความเร็วล็อกได้ครับผม
ล็อกได้ใช่ไหม
ล็อกได้ตั้งให้เตือนได้ครับผม
อ๋อตั้งให้เตือนได้ก็คือ limit ว่าเอ้ยคุณอย่าขับเกินเท่านี้นะใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับผม
โอเคโอเค option น่าจะประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือล็อกความเร็วเนาะ
อ่าตัวล็อกความเร็วตัว Adaptive พี่บอลต้องกดปุ่มนี้ครับผม
ถูกไหม อ๋อตัวนี้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเอ้ยแต่อันนี้พี่ไม่ได้แตะคันเร่งนะเขาก็ไหลไปเลยนะ
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อนี่เขาก็ไปของเขาเองเลยอ๋อนี่ก็จะกด cancel โอเคโอเค โอ้ยชอบมากเลยระบบเขาทุกคน โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวให้น้องมิกฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
ได้เลยครับช่องทางการติดต่อของมิกนะครับมิกอะอยู่ บี วาย ดี จินหลงราชพฤกษ์ครับผมเอ่อศูนย์ของมิกเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารอุ่นไอดินครับ
อ่าครับ อ่าครับ
เอ่อช่องทางการติดต่อมิกนะครับเบอร์โทรศัพท์ครับรวมถึง ไลน์ด้วย ศูนย์หกสาม
อ่าครับ
หกสองแปด แปดสามเก้าแปด ครับผม
อ่าครับผม
ถ้าเอ่อ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะลองทดลองขับ อยากเข้ามาดูรถ BYD ก็ติดต่อมิกได้เลยครับ ยินดีทุกรุ่นเลยนะตอนนี้เราก็มี
อ่าครับผม
สาม รุ่นนะครับมี
อ่าครับผม
Dolphin มี Atto สาม แล้วก็มี Seal ด้วยครับผม
แต่ละรุ่นรอรถนานไหม
อ่าไม่นานครับ
ไม่นาน โอเค
ไม่นานครับผม
อ่าสำหรับใครสนใจนะ อยากจะมาดูคันจริงก่อน หรือว่าอยากจะมา test drive แบบผมก็สามารถแวะเวียนเข้ามาได้นะทุกคน เมื่อกี้ผมก็ลองแบบเอารถแบบเป๋ๆออกนอกทางให้นิดนึงคือแบบสัญญาณเขาเตือนจริงทุกคนแล้วเขาก็แบบพยายามดึงรถให้เข้ามา เนี่ยเดี๋ยวผมพยายามออกเลนให้ดู มันต้องขับประมาณเท่าไหร่นะน้องมิก
อ่าจริงๆอ่าเขาจะเตือนเมื่อความเร็วเกิน หกสิบ ครับผม
อ๋อ เกินหกสิบโอเคเขาจะเริ่มเตือนแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมขับออกอะผมไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวอะคือรถเขาก็จะแบบเริ่มเตือนแล้วทุกคนเขาจะเตือนแล้วเขาก็จะแบบค่อยๆประคองเข้ามา โอเค ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปลอง test ตัว BYD Seal Premium ให้ดูแล้วกันเนาะเพื่อนๆว่า การขับจะแตกต่างกันหรือเปล่า พี่ถามนิดนึงก่อนจบคลิปสองคันนี้แตกต่างกันเยอะไหม
ครับผม เอ่อจริงๆ ถ้าเกิดว่าใช้งานทั่วไปนะครับผม
อ่าฮะ
จริงๆ เรื่องความแรงเนี่ยไม่ค่อยได้ต่างกันมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายซิ่ง
อ่าครับผม อ่าฮะ
แบบว่าเรียกสมรรถนะรถมากๆเนี่ยจะรู้สึกถึงความต่าง
อ่าครับ อ่าครับ
ครับผม
โหแต่เหยียบแล้วแบบมันมาทุกคน เออขับดีมากเลยอ่ะ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปลองตัว BYD Seal ตัว Premium ให้ดูนะเพื่อนใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วถ้าเกิดใครอยากจะซื้อรถก็ทักมาหาน้องมิกได้นะเพื่อน เนี่ยนะเขาเตือนอีกแล้วนะเพื่อนเวลาผมออกเลนนะนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย